ต้าร์บาร์เบอร์
อย่าลืมกดติดตามนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ช่างต้าจะมาแนะนำวิธีการตัดทรง undercut นะครับด้านบนเซตสไตล์ TwoBlock cut นะครับผม step แรกนะครับ เราก็จะแบ่งผมด้านบนไว้ก่อนนะครับผมสำหรับทรง undercut หรือทรง TwoBlock เนี่ยควรที่จะมีผมด้านบนที่ยาวพอสมควรนะครับ ถึงจะตัดออกมาแล้วเนี่ยดูดีนั่นเองนะครับ เราจะแบ่งผมทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับผมแบ่งให้เกิดเป็นร่องแสกนะครับที่ชัดเจนแบบนี้นะครับ ด้านซ้ายด้านขวาและด้านหลังนะครับ จากนั้นนะครับเราจะมาขึ้นทรงด้วยหวีนะครับผมเราจะใช้หวีใหญ่ หรือหวีอีโต้ก็ได้นะครับผมเราสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ ตามที่เราถนัดนะครับเราก็จะขึ้นฐานทรงเปิดขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับผมใช้หวีสอดนะครับ ยกลอยเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตัดนะครับผมตามระดับ layer เลยนะครับ ด้านข้างเนี่ยเราก็จะเปิดด้านข้างขึ้นไปนะครับ แบบนี้เลย ส่วนด้านหลังนะครับ เราก็เก็บให้เกิดเป็นชั้น layer นะครับ แบบนี้นะครับ เก็บเนื้อผมด้านหลังใบหูไว้เยอะๆเนี่ยสอดหวีเผยเล็กน้อยแล้วก็ปาดนะครับผมให้ผมด้านหลังเนี่ยมีความทุยนะครับสำหรับทรง undercut ผมด้านหลังเนี่ยจะต้องมีความทุยนะครับผมอย่าตัดออกเยอะนะครับ เพราะว่าผมด้านหลังเนี่ยจะเกิดการแบนนะครับผมแล้วก็จะดูไม่เป็นทรงนั่นเองเนี่ยเราจะไว้ผมด้านหลังให้ทุยๆแบบนี้นะครับ เราก็เปิดฐานทรง ขึ้นไปนะครับผมให้รอบศีรษะเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะมาเก็บตีนผมนะครับ ให้เกิดเป็นความ นวลนะครับผมนวลกลืนแบบนี้นะครับ เก็บรายละเอียดตีนผมให้นวลนะครับผมให้ดูมีมิติของทรงมากยิ่งขึ้นนะครับ และฝั่งนี้นะครับผมหลังใบหูนะครับ เราก็เปิดขึ้นไปสูงเลยนะครับ ใช้หวีสอดแล้วปาดนะครับหวีสอดเผยเล็กน้อย แล้วก็ปาดนะครับ ขึ้นทรงนะครับผม วางหวีนะครับในลักษณะนี้นะครับผมจากนั้นก็ใช้เบอร์ 0.5 นะครับสะบัดขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเราก็จะมาใช้กันขอบนะครับ507 ที่ช่างต้ารับคมเองนะครับผมกันขอบนะครับผมกันให้เกิดเป็นรูปสระอาแบบนี้นะครับผมแล้วก็กันตรงลงมาอย่างนี้เลยนะครับ และด้านหลังนะครับเราก็กันให้เกิดเป็นเส้นตรงแบบนี้เลยนะครับผมกันย้อนเล็กน้อยนะครับเพื่อทำให้เส้นคมชัดนะครับเก็บรายละเอียดนะครับฐานของผมนะครับให้เกิดมีความขาวนวลกลืนหม่นๆนะครับผมก็จะทำให้ทรงเนี่ยดูดีขึ้นมาได้นั่นเองนะครับผมเราจะไม่กันด้านหลังนะครับผมจะกันด้านหลังหรือไม่กันก็ได้สำหรับช่างต้าชอบที่จะปล่อยด้านหลังไว้ให้มันดูหม่นๆนะครับดูมีความขาวนวลกลืนนะเราก็จะกันนะครับให้เกิดเป็นเส้นที่ชัดเจนแบบนี้นะครับผมด้านหลังเนี่ยก็จะดูมีความขาวนวลกลืน กัน ให้เกิดเป็นรูปสระอาแบบนี้นะครับผม นี่นะครับค่อยๆใช้มุมนะครับแล้วก็กันให้เกิดเป็นรูปสระอาตรงจรแบบนี้มุมโค้งแบบนี้นะครับ นั้นเก็บนวลเล็กน้อยด้วยเบอร์ 0.5 นะครับผมเก็บรายละเอียดจรนะครับอย่าให้จรเนี่ยหนานะครับผมให้จรเนี่ยมีความขาวนวลกลืนหม่นๆนิดนึงนะครับก็จะดูดีสำหรับฐานทรง undercut นะครับ ผมด้านบนนะครับเราก็จะไว้ในสไตล์ของ TwoBlock cut นั่นเองนะครับก็จะไม่สั้นมากเกินไปนะครับผมเราจะเก็บปลายผมแบบนี้นะครับตัดสลับฟันปลาแบบนี้นะครับผมเก็บปลายผมเท่านั้นนะครับเพราะว่าผมของลูกค้าเนี่ยมีความบางอยู่แล้วนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับเราก็จะเก็บแค่ปลายนะครับแล้วก็ซอยด้านหลังนะครับให้เชื่อมกับฐานทรงนะครับแค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ สำหรับคนที่หน้าผากกว้างนะครับก็ถือว่าตัดได้นะครับสำหรับทรงนี้นะครับผมก็ถือว่าเท่และดูดีนะครับผมในแบบของทรง undercut TwoBlock นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับให้ช่างต้านะครับอย่าลืมกดติดตามเพจและ YouTube ให้กับช่างต้าด้วยนะครับผมถ้าใครสนใจอุปกรณ์ตัดผมนะครับก็อย่าลืมนะครับ สามารถที่จะสั่งซื้อนะครับกับร้านช่างต้าได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดแชร์ให้กับช่างต้าด้วยนะครับสวัสดีครับ